จริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องกินหรือว่าฉีดกลูต้าเลย ถ้าหากว่าคุณนอนครบ 8 ชั่วโมง กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ทั้ง 3 มื้อแบบเต็ม steam ไม่ขาดเลย กินอาหารที่มีประโยชน์ในเรื่องของการผลิตกลูต้าในร่างกายได้ดี อย่างเช่น เกรปฟรุต แอปเปิล ผักโขม หน่อไม้ฝรั่ง ขมิ้น หรือว่ากระเจี๊ยบ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องกินในปริมาณที่เยอะมากๆ เพื่อที่จะช่วยผลิตกลูต้าในร่างกายได้ดีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าทั้งหมดนี้ที่วาวพูดไป เราสามารถที่จะทำได้ยากมากๆ การเสริมกลูต้าเข้าไปในร่างกายเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะ ตัวกลูต้าเนี่ยร่างกายผลิตออกมาเพื่อช่วยในเรื่องของ liver detoxification ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตับเนี่ยทำหน้าที่ในการขจัดของเสียออกจากร่างกาย แต่กลูต้าเปรียบเสมือนเข้าไปเป็นรองเท้าวิ่งของตับให้ทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนั่นเอง คราวนี้งานวิจัยบอกว่ากลูตาไทโอนแบบกิน 90% ไม่ได้ผล เวลาที่กลูต้าถูกทานเข้าไปในร่างกายแล้วเขาจะถูกทำลายทันทีในกระเพาะอาหาร และเจ้าตัวเนี้ยเกิดมาได้ยังไง เกิดมาทำไม แล้วเอาไม่ได้ผลแล้วจะกินได้ไหมว่าไปเจอนวัตกรรมนี้ที่ประเทศอังกฤษที่เป็น beadlet การทำให้แคปซูลเป็นแบบนี้ และมีตัวเม็ด bead เล็กๆๆๆอยู่ข้างในจำนวนมาก ซึ่งเม็ด bead เหล่านี้คือสารสกัดที่ถูกห่อหุ้มด้วยการทำ encapsulation รายเม็ด ได้ตัวนี้มาแล้วก็นำกลูตาไทโอนบวกกับตัววิตามินซีที่วิตามินซีเนี่ยจะช่วยในการดูแลกลูตาในร่างกายของเราเป็นการทำงานที่เป็น cofactor ที่ดี พอเขาเข้าไปในร่างกายเขาก็เลยเจอกระเพาะและแต่เขาไม่ถูกทำลายได้ เพราะเขาถูกป้องกันแล้วด้วยตัวเม็ด beadlet เขาก็เลยไปต่อพอไปถึงลำไส้เล็ก เขาไม่ได้ปล่อยสารทันที การทำงานของเขาคือจะช่วยปล่อยสารสกัดในร่างกายเรื่อยๆเรื่อยๆให้ใช้งานได้อย่างเหมาะสม แต่ไม่ใช่การตกค้างนะคะ เป็นการค่อยๆทำงานของสารสกัดนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันเลยค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากๆ สรุปนะคะกลูตาไทโอนในร่างกายของเราผลิตเองได้แต่ ไม่เพียงพอที่ร่างกายของเราจะต้องใช้เปรียบเสมือนเราต้องกินคอลลาเจน การกินกลูต้าก็คือสิ่งที่เราต้องกินทุกวันเหมือนกันค่ะ และผลพลอยได้ของเขาก็คือทำให้ผิวของเราขาวอมชมพูหรือกระจ่างใสขึ้น แต่ขาวอมชมพูในระหว่างที่เรากินนะคะ 2. กลูต้าแบบรับประทาน ไม่สามารถที่จะเห็นผลได้ เพราะเขาถูกทำลายแล้วตั้งแต่กระเพาะอาหาร แต่กลูต้า beadlet เป็นกลูต้าที่ถูกห่อหุ้มด้วยการ encapsulation เป็นเม็ดเล็กๆ จนเกิดเป็นแคปซูล beadlet แบบนี้ และทำให้ไม่ถูกทำลายระหว่างทางนั่นเอง และค่อยๆ ปล่อยสารเป็นระยะเวลา 8 ชั่วโมง ให้กลูต้าได้ทำงานในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และเราก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ ตอนนี้